ผมผู้ใหญ่ขวัญเรือนศรีสวัสดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ทำนาทั้งหมดสิบเก้าไร่เป็นนาหว่านน้ำตมที่ผ่านมาใช้เมล็ดพันธุ์ สามสิบกิโลกรัมหรือว่าสามถังต่อไร่ปรากฏว่า ต้นข้าวนั้นหนาแน่นอากาศถ่ายเทไม่สะดวกทำให้ต้นข้าวอ่อนแอ ต่อโรคแมลงต่างๆทำให้ต้องใช้ปุ๋ย มากขึ้น ฉีดยา มากขึ้น ทำให้ต้นทุนสูง ส่วนผลผลิตก็จะได้ประมาณ แปดสิบถังเก้าสิบถังแล้วแต่ฤดู ปัจจุบัน ก็จาก ได้ไปอบรมเรียนรู้ ตาม สถานที่ต่างๆตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยแล้วก็ผ่านการอบรมจากโรงเรียนชาวนาของจังหวัดอ่างทอง ก็จึงลด ในการใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลงนะครับก็เหลือ สิบกิโลต่อไร่หรือว่าหนึ่งถังต่อไร่ แล้วก็มาปัจจุบันเนี่ยมาแปลงประกวดของจังหวัดอ่างทองเนี่ยร่วมกับเกษตรจังหวัดอ่างทองเนี่ย ก็คือไม่เกิน ห้า ห้ากิโลต่อไร่ แต่แปลงที่ประกวดที่แปลงเนี้ยนะครับ ก็ หว่านเพียงสี่กิโลต่อไร่เท่านั้นนะครับก็มีการแตกกอดี โรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับตั้งแต่ หว่านมาพ่นยาไปครั้งหนึ่งก็คือเป็นยาฮอร์โมนไม่ใช่ยาไม่ใช่ไม่ใช่ยาปราบศัตรูพืชไม่ใช่ยา ฆ่าเชื้อโรคนะครับเพียงแต่ พ่นสารป้องกันคือน้ำมันสารละลายน้ำมันตะเดา ครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้พ่นยาเลย แต่ก็คาดว่าจะพ่นอีกครั้งหนึ่งก็คือจะใช้ฮอร์โมนไข่พ่นเป็นฮอร์โมนเพื่อบำรุง ช่อดอก เพื่อให้บำรุงรวงข้าวให้เมล็ด เต็มมากขึ้นส่วนผลผลิต ก็คงสรุปให้ให้ให้ทราบอีกครั้งภายหลัง